สวัสดีครับ พบกับครูเอสเล่าประสบการณ์ผีในเทปที่สามนะครับ สำหรับเทปนี้ครูก็จะพูดถึงเรื่องของการสัมผัสกลิ่นของครูอีกนะครับ ที่ครูเล่าค้างไว้ในเทปที่สองก็คือการสัมผัสกลิ่นในกองถ่าย ขณะที่ครูไปวัดที่จังหวัดพิษณุโลก ครูไปที่วัดแล้วครูก็จะบอกให้ทีมงานเนี่ยให้ถ่ายตรงนู้นถ่ายตรงนี้ โดยที่ครูลืมที่จะบอกจุดธูปบอกเจ้าที่นะครับ หลังจากนั้นครูก็ไปถามหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่าเจ้าที่ที่นี่แรง นะครับ ครูสัมผัสได้เป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นศพนะครับ ทีมงานครูเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดแปด คนอยู่ตรงเมรุ ครูเดินผ่านแล้วก็ถามทีมงานว่าได้กลิ่นอะไรไหม ทุกคนบอกไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะครับ ทั้งๆที่อยู่ใกล้ๆเมรุ นะครับ ครูได้กลิ่นอยู่คนเดียว ครูก็เลยรู้แล้ว ว่าอันนั้นก็คือมีวิญญาณตามครูมา ทุกครั้งครูจะถามก่อนนะว่าได้กลิ่นไหม ถ้าครูได้กลิ่นคนเดียวก็คือว่า นั่นแหละคือกลิ่นวิญญาณ แต่ถ้าทุกคนได้กลิ่นแล้วครูได้กลิ่น ก็คืออาจจะเป็นกลิ่นศพอยู่แถวๆนั้นก็ได้ นะ เพราะฉะนั้นครูต้องใช้ปัญญาพิจารณาอีกทีหนึ่ง ปรากฏว่าเป็นกลิ่นวิญญาณจริงๆ นะครับ แต่ครูก็ไม่ได้ถูกทำร้าย ไม่เจ็บป่วยอะไร กลับมาปลอดภัยทุกประการนะครับ พอครูได้กลิ่นปุ๊บครูรีบจุดธูปเลยนะครับ จุดธูปสิบหกดอก ไหว้ชั้นฟ้าชั้นดินนะครับ ไหว้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้ทุกคนนะครับปลอดภัย ถ่ายทำ ละครมิติสองโลก นะ ได้ประสบความสำเร็จ นะ แล้วก็ ไม่มีใครเจ็บป่วยเป็นอะไร นะครับ ขอให้ฟ้าฝนเป็นใจให้เราถ่ายจบ นะครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรนะครับ นี่คือประสบการณ์ที่สัมผัสกลิ่นที่ วัดที่จังหวัดพิษณุโลก และอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ครูทำมิติสองโลกตอน อาอาคารร้างนะครับ เป็นอาคารเฮี้ยน นะ ไปถ่ายที่ อาอาคารนี้นะครับ มันจะเป็นแบบโรง เหมือนกับโรงโรงงานใหญ่ๆมากเลยนะครับ เดี๋ยวครูก็จะเอา ละครมาให้ประกอบให้ดูด้วยนะครับ ลองลองชมดูนะครับ ตอนนี้นะครับที่เราเห็นกันนะครับ ก็จะมีการถ่ายทำ ในโรงงานนี้นะครับ แล้วก็มีเด็กค่อนข้างเยอะมากเลย ต้องแต่งหน้าผี นะ ครูก็จะสั่งให้ทุกคนเนี่ย ทีมงานเนี่ยแต่งหน้าผีให้มันดูแบบหลอนๆน่ากลัวหน่อย เด็กผีพวกนี้เนี่ยก็คือโดนจับมาเป็นแรงงาน หลังจากนั้นก็ ถูกฆ่าตายนะครับ ฆ่าตายในโรงงาน เป็นวิญญาณอยู่ในโรงงานนี้ หลายดวงเลย นะ แล้วครูก็สั่งให้ ให้ผีเนี่ยเตรียมเข้าฉาก นะครับพอครูสั่งผีเข้าฉากเท่านั้นเอง กลิ่นเหมือนกลิ่นงูตายนะครับมันเป็นกลิ่นค่อนข้างจะแรงมากๆเลยนะครับดูนะครับ เนี่ยตอนที่ผีเข้าฉากนะพอครูสั่ง นะครับกลิ่นมันมาแรงมากเลยจนทุกคนเนี่ย วิ่งหนีกันหมดเลยเพราะว่ามันถ่ายไม่ได้นะครับมันจะเหม็นมากๆเลย กลิ่นมันเหมือนกับงูแบบงูใหญ่อะที่มันเน่าจริงๆนะครับแล้วผู้ปกครองเนี่ยก็ไปดูตามซอกนู้นดูตามซอกนี้ในโรงงานนั้นไม่มีใครเห็นสัตว์อะไรตายเลย นะอันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งครูไม่ได้กลิ่นคนเดียวแล้วทุกคนได้กลิ่นหมดเลย นะอันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกมากๆเลยปกติครูสัมผัสครูจะได้กลิ่นคนเดียว แต่นี่ทุกคนเนี่ยได้กลิ่นหมดเลยในกองถ่ายทั้งทุกคนได้กลิ่นหมด นะครูก็จุดธูปไหว้เจ้าที่แล้วแต่ครูจุดอีกที่หนึ่งครูจุดธูปตรงร้านกาแฟครูไม่ได้ไปจุดธูปตรงอาคารอาคารกับร้านกาแฟห่างกันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรได้ นะ ขณะที่ถ่ายทำแล้วก็ มีผีเนี่ยเยอะมากในเรื่องเนี่ยในตอนนั้น นะครับ แล้วก็ปรากฏว่าเหตุการณ์ก็สงบปลอดภัยไม่มีใครเป็นอันตรายใดๆ นะฝนฟ้าก็เป็นใจไม่ตก นะในชีวิตครูที่ครูถ่ายทำละคร พวกนี้มาก็ประมาณสองร้อยกว่าตอนนะครับเหตุการณ์ไม่ตกเลยตกอยู่ครั้งเดียว นะครับเรื่องคอนโดผี นะครูไปถ่ายคอนโดผีครูก็จะเขียนบทเอง นะครับเรื่องคอนโดผีนี่ก็เสนอนายทุนที่เกาหลีนะครับเขาก็สนใจกับโจแอนสัมผัสที่เจ็ดนะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ครูมาตั้งบริษัทชื่อ Seven Sense Film นะครับ นี่คือที่มาของบริษัท Seven Sense Film ตอนครูถ่ายคอนโดผี ปรากฏว่าวันนั้นฝนตก นะครับตกทั้งคืนเลยไม่สามารถที่จะถ่ายได้ นะเสียหายไปเยอะมากเกือบแสนเลย นะครับไปเช่าไฟมานะครับอุปกรณ์ไฟอย่างเต็มที่เลยมีไฟ daylight อะไรต่างๆนะ ถ่ายกะจัดเซตป่าสวนกล้วยให้มันดูแล้วดีนะครับแต่ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ฝนตกก็เลยจบไม่ได้ถ่ายทำกัน นะครับนี่ก็คือประสบการณ์ผีนะครับค่อนข้างจะ หลอนมากๆเลยนะครับที่ครูไปเจอนะครับสัมผัสเป็นกลิ่นนะครับ สำหรับเทปต่อไป เดี๋ยวครูจะเล่าถึงเรื่องของนางสะอิ้งที่หลวงพ่อจรัญท่านเล่านะครับครูก็เอามาทำเป็นละครมิติสองโลกตอนนางสะอิ้งกลับชาติมาเกิดนะครับ แล้วคอยติดตามชมในเทปที่สี่นะครับ ตอนนางสะอิ้งกลับชาติมาเกิดสำหรับเทปนี้ครูต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามแล้วก็คอมเมนต์ครูมาด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็ใครมีเรื่องเล่าประสบการณ์ผีสามารถที่จะมานั่งเล่ากับครูก็ได้นะครับหรือจะ โทรศัพท์มาพูดคุยกับครูได้นะครับ ตามช่องทางที่ให้ไว้ตามข้างล่างนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ